สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอล FA คัพคู่ซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านหงแดงลิเวอร์พูลครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับการแข่งขันจริงของคู่นี้ครับก็จะเตะกันในคืนวันอาทิตย์ที่ 17 มีนาคม 2567 เวลา 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยแล้วครับผม วันนี้ครับ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ก็เปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านลิเวอร์พูลครับ เป็นอีกหนึ่งถ้วยครับ เหลืออยู่ถ้วยเดียวครับที่ต้องลุ้นในฤดูกาลนี้ครับของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ทางด้านเอริกเทนฮากก็ต้องเน้นแน่นอนครับสำหรับถ้วยนี้ ในขณะที่ลิเวอร์พูลครับก็ยังมีลุ้น 4 แชมป์ครับถ้าต้องการ จบด้วย 4 แชมป์ก็ต้อง เอาชนะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปให้ได้ครับในศึก FA ครับในครั้งนี้ครับ ทีมเยือนครับ ก็นำทัพโดยดาร์วินนูนเยสโมฮัมเหม็ดซาร่าแล้วก็ทางด้านหลุยส์ดิอาซครับผู้ตัดสินกำลังจะเป่าเริ่มเล่นครับ ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเล่นครับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะบุกจากซ้ายมาขวาในขณะที่ ลิเวอร์พูลจะบุกจากขวามาซ้ายครับเปิดเกมมาครับลิเวอร์พูลได้บุกก่อนดาวินได้ยิงลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านมือโอนาน่าครับโอ้2 นาทีแรกครับลิเวอร์พูลได้ทักทายก่อนแล้ว ครับบอลมาที่กานาโช ให้มาตรงนี้ก็ยังติดเวอร์จิล ฟานไดค์ โซสไลฝากมาที่โมเมดซาร่าครับเล่นง่ายๆมาที่ดิอาซ มาที่โรเบร์ตสัน แอนดรูโรเบร์ตสันคืนมาที่แมกกาลิสเตอร์ฝากไปที่โซสไลเล่นกับทางโมเมดซาร่าลูกนี้ดาวินพลิกเข้าในแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โหขึ้นนำไว้แล้วครับโอ้ลิเวอร์พูลครับ5 นาทีเท่านั้นครับจากดาวินนูนเยสครับโอ้โหเนี่ยครับ เปิดเกมมายังไม่ทันเท่าไหร่ครับ เป็นโอกาสได้ลองสับไกลของทางดาวินนูนเยส หนที่2เท่านั้นครับยิงให้กับทางลิเวอร์พูลขึ้นนำไปแล้วครับ โอ้เนี่ยครับผ่านไปไม่ถึง6 นาทีครับลิเวอร์พูล ได้เฮก่อนแล้วครับ เนี่ยครับบอลเริ่มมาที่โรเบร์ตสันครับก่อนที่จะคืนมาตรงนี้ครับ ว่างครับโซบสไลครับซาร่าก็จ่ายยัดให้ง่ายๆตรงนี้ครับ โอ้ต้องชมดาวินนูนเยสครับ วิ่งลงมารับบอลแล้วก็พลิกหนีทางด้าน อีแวนครับ ไปล่อเป้าหน้าปากประตูแบบนี้ก็ ไม่เหลือครับยิงโอ้โห เสียบเสาแรกไปเลยครับทางด้านดาวินนูนเยส เอาครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับต้อง บุกขึ้นมาบ้างครับ คาเซเมโล ลินเดเลิฟ บอลอยู่ที่ลินเดเลิฟครับพาบอลลำเลียงขึ้นมาฝากมาที่ตรงกลาง บูโน่ครับเล่นกับทางกานาโชเล่นเร็วมาที่แอนโทนีสวยครับจะพยายามยิงก็ยังติดเวอร์จิลฟันไดครับ ดิอาร์ยกไปตรงนี้ก็ยังไม่ผ่านอีแวน ราเฟล วาราน ขึ้นมาที่ดาโล เลี้ยงจี้ขึ้นหน้ามาฝากต่อมาที่แอนโทนีครับเล่นกับทางดาโลอีกครั้งครับดาโลมองข้างในยังไม่มีใครและยกไปตรงนี้ก็เวอร์จิลฟานไดเคลียร์มาได้ครับ เอาละมาถึงบูโน่ยังไม่มีโอกาสยิงครับไหลมาบูโน่ยิงตรงนี้โอไปเสียหลักครับเข้ามือของทางด้านเคเลเฮอร์ครับ เคเลเฮอร์ เล่นเร็วมาที่ทางด้านแอนดรูโรเบอร์สัน แอนดรูโรเบอร์สัน ค่อยๆผ่าบอลขึ้นหน้ามาครับยกมาข้างหน้าตรงนี้ทางดาวินจะพยายามเอาบอลลงก็ยังเคลียร์ไว้ได้ครับแอนโทนี ยกมาที่มาคาแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดฝากมาที่ไมนูให้ต่อสวยที่แอนโทนีครับฝากมาที่บูโน่เล่นทางก็ยังไม่ผ่านคอนซ่าครับ ดาวินมงเช็ดไปตรงนี้ดีอาร์ตเก็บบอลได้ครับให้คืนมาที่โมซาร่า มามีแบดลี่เติมขึ้นมาแล้วแบดลี่ไปเร็วไม่ได้ครับ แบดลี่ รอซาร่าเติมมาตรงนี้สวยแล้วโมเมดซาร่าแล้วยกมาตรงนี้ก็มีลาวาเอลวาลานครับมงเคียวไว้ได้ครับโอ้โหไม่งั้นถึงดาวินแน่นอนครับ เป็นลูกเตะมุมครั้งแรกของทางด้านลิเวอร์พูลครับอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ครับจะทำหน้าที่เปิดลูกเตะมุมขึ้นมาและเปิดไปตรงนี้ดีอาร์ได้มงก็ยังมงเคลียร์ไว้ได้ครับแมนยู รับบอลส่วนของทางแมนยูขึ้นมาครับกานาโชโหมาตรงนี้มีพื้นที่ครับฝากมาที่แรดฟอร์ด มาคัดแรดฟอร์ด ตวัดมาตรงนี้ที่บูโน่ แรดฟอร์ดโดนตัวสไลด์ไปแซะมาได้ครับและดาวินตรงนี้ก็ยังลึกเกินไปครับ โอ้บอลผ่านมา 20 นาทีตรงนี้ครับค่อนข้างเปิดแลกกันสนุกครับเกมค่อนข้างไวทั้งคู่ครับ บูโน่ฝากมาที่ไมนูตรงนี้ครับไหลมาที่แอนโทนีคืนไปที่บูโน่เฟอร์นันเดสครับ ยังไปเร็วไม่ได้คืนมาไมนู เล่นกับทางบูโน่แล้ว จะไปเร็วก็ยังติดซูเปอร์สไลด์และแทงมาสวยตรงนี้ก็ไม่ผ่านคาเซมิโร่แล้วครับ ก็เน้นย้ำเพื่อนๆกันอีกครั้งครับเป็นการจำลองการแข่งขันฟุตบอลครับการแข่งขันจริงก็จะเตะกันในวันอาทิตย์ที่ 17 มีนาคมครับ เวลา 4 ทุ่มครึ่งครับแฟนๆของทั้งสองทีมก็เข้าไปรับชมและเชียร์กันได้ครับ บอลมาที่ ดาวินครับ ดาวินหลอกได้สวยครับและไหลต่อมาที่หลุยส์ดีอาร์ตรงนี้ฝากไปที่โมเมดซาร่าจะพยายามยิงไกลก็ยังไม่ผ่าน แนวรับครับ ดาโล ดาโลคืนมาที่ราฟาเอลวารานแล้ว วารานมองข้างหน้าไม่มีใครครับเล่นง่ายๆกับทางคาเซเมโร่ยกมาตรงนี้เป้าอยู่ที่มาคัสแรดฟอร์ดมงเสยมาสวยที่แอนโทนีครับเอาบอลลงได้สวยแล้วยิงลูกนี้ก็บอลไม่ตรงกรอบครับแอนโทนีโอ้โหได้ทักทายเหมือนกันครับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เกเรเฮอร์เล่นมาที่คอนซ่าง่ายๆสั้นๆแล้วครับ คอนซ่าฝากมาที่ แบลลี่ คืนมาที่คอนซ่า คอนซ่า เล่นกับทางแม็กลิสเตอร์มาตรงนี้แอนโดนีสันครับ ยกไปข้างหน้าอีกแล้วครับดาวินก็ยังไม่ผ่านจอห์นนี่แว่นครับ ดินเดเลฟ ราฟาเอลวารานวนหนีมาตรงนี้มาที่คาเซเมโร ยังไปเร็วไม่ได้ครับแมนยูค่อยๆต่อบอลจาก แนวหลังครับแล้วยกมาข้างหน้าที่มาคัสแรดฟอร์ดก็แล้วหลุดมาถึงแอนโทนีแล้วยิงตรงนี้โอ้โหไม่จับตรงนี้ก็ บอลไม่ตรงกรอบครับโอ้โหเสียดายของครับตรงนี้ แนวรับลิเวอร์พูลพลาดให้แล้วเนี่ยครับ เป็นคอนซ่าครับโหม่งพลาดครับมาเข้าทางแอนโทนีแต่โอ้น่าเสียดายครับ สำหรับสถิติการเจอกันของทั้ง2ทีมเนี่ย5นัดหลังสุดครับก็เป็นทางด้านลิเวอร์พูลครับทำได้ดีกว่าครับชนะไปถึง3ครับแพ้1ครับเสมอ1ครับ ก็โดยนัดล่าสุดก็ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นลิเวอร์พูลเปิดบ้านเสมอกับทางแมนยูมา0-0ครับทำอะไรกันไม่ได้ครับ มาที่โมซาร่าตรงนี้ซาร่าพลิกเข้าในเปิดมาดาวินในมงโอ้โหบอลเหินข้ามคานออกไปครับเกือบหนีไปเป็น2-0ครับทางด้านลิเวอร์พูล โอ้เผลอแวบเดียวครับเนี่ยครับซาร่าสอดมาตรงนี้ครับก่อนที่จะ พลิกเข้าในแล้วเปิดให้ทางดาวินได้มงจ่อๆบอลกดไม่ลงครับเหินข้ามคานไป เนี่ยครับโอกาสยิงของ ทั้งสองทีมวันนี้ครับจะเป็นทางด้านดาวินแล้วก็ทางแอนโทนีครับที่ได้มีโอกาสยิงคนละ3ครั้งครับ มาที่แม็กอลิสเตอร์ยกมาสวยที่ดีอาร์ตตรงนี้มีพื้นที่ครับดีอาร์ตมีความไวก็มีทางด้านราเวลวารานมาประคองครับคืนมาที่โรเบร์ตสันก่อนโรเบร์ตสันเปิดไปตรงนี้ก็เรียบร้อยครับโอ้โหไปเข้าเท้าของโมเมดซาร่าครับลิเวอร์พูลหนีห่างไปเป็น2-0แล้วครับ โอ้โหเนี่ยครับบอลไปถึงซาร่าได้ไงครับเนี่ยแนวรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพลาดแล้วครับ โอ้โหเนี่ยครับก่อนหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกครับ ลิเวอร์พูลหนีห่างไปเป็น2-0แล้วครับ โอ้ได้สะใจครับทางด้านทีมเยือน บอลเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะครับเนี่ยครับดีอาร์ตคืนมาที่โรเบิร์ตสันครับแล้วก็เปิดเร็วไปที่เสาไกลเนี่ยครับบอลหลุดมาหมดเลยครับไปเข้าทางโมเมดซาร่าครับ half volley แบบไม่ต้องจับครับแบบนี้โอนาน่าก็หมดสิทธิ์เซฟครับเนี่ยครับ โอ้ วิ่งมา ทางด้านหลังของทางลีเดนเลิฟครับไม่ทันได้ระวังตัวครับ ฮาร์บอลเล่เข้าไปครับทางด้านโมซาร่าครับ รับ 2-0 ไปแล้วครับ และผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกครับเป็นทางด้านทีมเยือนลิเวอร์พูลครับ บุกมาขึ้นนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้2-0ครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผม มาดูสถิติการเจอกันในครึ่งเวลาแรกครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านครับครองบอลได้มากกว่าครับ55-45% ครับ โอกาสยิงใกล้เคียงกันครับ5-4 ครั้งครับแต่เป็นทางด้าน ทีมเยือนครับเฉียบคมกว่าครับนำอยู่2-0เดี๋ยวไปรับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังได้เลยครับ เอาครับผู้ตัดสินเป่าเริ่มเล่นครึ่งหลังครับลิเวอร์พูลจะบุกจากซ้ายมาขวาบ้างครับ แม็กลิสเตอร์ เล่นกับทางเวอร์จิลฟานไดครับเปลี่ยนแกนมาที่แอนดรูโรเบร์ตสัน และยกมาตรงนี้แบลลี่เล่นหวดตูมเดียวมาก็ โมซาร่าไม่ได้เติมแล้วครับก็ลึกไปถึงอีแวนครับ วาราน คาเซเมโล อีแวนคืนมาที่ลีเดอร์เลิฟ ลีเดอร์เลิฟพาเข้าในมาตรงนี้ให้มาที่อีริกเซนแล้วครับเล่นกับทางกานาโชจะจ่ายเร็วมาก็ยังติดครับ และบอลมาถึงดาวินเล่นกับทางโมซาร่าครับมีพื้นที่แบบนี้ ให้กับทางดาวินเอาแล้วไป ยังไม่พร้อมครับทางด้านดาวินนูเยส คาเซเมโลเล่นมาที่ลินเดเลิฟครับมีกานาโชวิ่งเติมไปแล้วและพยายามไหลก็ยังติดวัตรุเอนโดครับเนี่ยครับ โอ้เล่นดีจริงๆครับทางด้านเอนโดช่วงนี้ครับวิ่งไปทั่วสนามจริงๆครับ ลินเดเลิฟทุ่มไกลมาที่กานาโชก็ยังไม่ทันทางด้านแบดลี่ครับ และตรงนี้อีริกเซนไปขวาง ทางส่งไว้ได้ครับคืนมาที่บูโน่มองข้างในให้มาที่อีริกเซนก็ยังไม่ผ่านสมบูรณ์สลาย ดาวินมาที่ซาร่าไหลมาที่ลุยดีอาร์ตเล่นชิงกับทางดาวินครับมาเร็วที่ดีอาร์ก็ ไปแย่งบอลได้เร็วเหมือนกันครับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้วก็ผู้ตัดสินเป่าว่าทาง ดีอาร์ตไป เข้าช้าอีริกเซนแล้วครับโอ้เป็นลูกฟรีคิกของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ และบูโน่เปิดมาตรงนี้ก็ยังไม่ถึงกานาโชครับซาร่าคืนมาที่เอนโดก่อนครับเอนโด เล่นกับทางคอนซ่า แบลลี่คืนมาที่วัตุนเอนโด คอนซ่าฝากมาแบลลี่อีกครั้งครับ แบลลี่ยกไปตรงนี้เป้าอยู่ที่ดาวินแหละก็ยังลึกไปถึงดาโลครับ อีแวนเปิดมาไม่ดีตรงนี้ก็ยังได้อยู่ที่วารานครับมีดีอาร์ตไปพยายามไล่ pressing อยู่ครับ วารานโยนมาข้างหน้าตรงนี้ก็ยังไม่ผ่านคอนซ่าครับ แบด ลี่ฝากมาที่ซูโบสไล ไหลมาที่ดาวินนูนเยสตรงนี้ครับเล่นกับทางโมซาร่าครับ ซูโบสไล ค่อยๆพาบอลขึ้นมาครับไหลยัดมาที่ลุยดีอาร์ตรงนี้เล่นกับทางดาวินเข้าขวาแล้วก็ยิงก็ยังไม่ผ่านบล็อกของทางด้านจอห์นนี่อีแวนครับเป็นลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งของทางด้านลิเวอร์พูลครับ นี่ครับ ไม่ค่อยมีคนเข้าแบบนี้ก็เข้าทางของทางด้านลิเวอร์พูลครับ เอาครับลูก ตั้งเตะมุมครั้งที่2ของทางลิเวอร์พูลครับ แม็กอลิสเตอร์มองข้างในตรงนี้ครับเปิดไปมีเอนโดได้มงก็ยังเข้าทางโซโบสไลยิงจ่อๆเป็น super save ของอังเดโอนาน่าครับโอ้โหช่วยทางด้านแมนยูยังอยู่ในเกมครับแอนโทนี มาที่บูโน่ครับไหลต่อที่ดาโลตรงนี้ยังไปเร็วไม่ได้มาที่บูโน่ มาซิยาวครับลงมาครับ คันแรดฟอร์ดครับเล่นกับทางแอนโทนีเปลี่ยนแกนมาที่ลินเดเลิฟตรงนี้ครับ ยังมองข้างในไม่มีใคร ลินเดเลิฟ พยายามวนอยู่ครับตรงนี้ ยังมีแบลลี่มาขวางทางเล่นอยู่ครับ ฝากคืนมาที่บูโน่สวยแล้วไปใจยิงไกลก็ยังติดเวอร์จิลฟันได้ครับ ครับแล้วบอลส่วนของทางลิเวอร์พูลโมซาลาฝากมาที่ดาวินตรงนี้มีความแข็งแกร่งครับ ครับให้คืนมาที่แล้วแบดลี่ไปเสียบอลง่ายๆครับโอ้โห รับมาเซียว มาตรงนี้ก็ไม่ผ่านโซโบสไลครับ มาเข้าทางโมซาลาครับ มีคาเซเมโลมาประคองครับโมซาลาเปลี่ยนแกนมาที่โซโบสไลยกมาดาวินตรงนี้ทันไหมครับก็ยังติดราฟาเอลวาลานแล้ว โอ้โหเนี่ยครับ ถ้าวาลานไม่มาประคองนี่ดาวินได้มีโอกาสหลุดเดี่ยวครับ โมซาลาไปมองข้างในตรงนี้พยายามเล่นกับทางหลุยดีอาร์ตตัดเข้าในมาก็ยังเคลียร์ไว้ได้ครับที่บูโน่ครับแต่ผู้ตัดสินเป่าตรงนี้ครับโอ้โหต้องดู VAR แล้วว่า ฟาวในกรอบเขตโทษหรือไม่ครับหรือว่าจะเป็นหน้ากรอบเขตโทษครับนี่ครับเช็ค VAR ไปแซะ อุ้ยเดี๋ยวต้องดูครับว่าเป็นจุดโทษไหมครับเนี่ยเหมือนจะเป็นในกรอบครับ โอ้โหโชคดีครับนอกกรอบครับ แต่แม็กเลเตอร์ยิงตรงนี้ก็โอ้โหยัง ติดกำแพงนะครับโอ้โหเนี่ยครับนึกว่าหายไปแล้ว โอ้ ครับเตะมุมครั้งที่ 3 ของทางลิเวอร์พูลครับ แมกกาลิสเตอร์เล่นสั้นมาที่โรเบอร์สัน แอนดรูโรเบอร์สันฝากไปที่แม็กลิสเตอร์มาตรงนี้โมซาร่ามีพื้นที่ยิงตรงนี้ออกก็ยังติดเลยไม่ได้แล้วยังเคลียร์ออกมาได้ครับ วาลานเล่นสั้นๆกับตอนจอห์นนี่อีแวนครับ ลินเดเลิฟให้มาที่มาซิยา ฝากมาที่บูโน่เล่นมาที่ แอนโทนีครับครับดาโลไปแล้วครับดาโลยัดมาตรงๆที่มาคัตแรดฟอร์ดได้ยิงไกลตรงนี้โอ้โหเป็น super save บ้างของทางเคเลเฮอร์แล้วครับ โอ้โหเนี่ยครับ แรดฟอร์ดครับต้องอย่างเงี้ยครับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ต้องมีโอกาสได้ ยิงไกลแบบนี้บ้างครับโอ้โหถ้าไม่เซฟนี่เสียบเสาแน่นอนครับทางด้านมาคัตแรดฟอร์ดครับ เป็นลูกเตะมุมครั้งแรกของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ครับบูโน่ยกมาตรงนี้ก็มีเอนโดเคลียร์ไปได้ครับ ลินเดเลิฟมองข้างในยังไม่มีใคร คล้องมาที่อันโตนีก็ไปเสียบอลโดยคอนซ่าครับสไลด์ได้สวยครับ แล้วไปคืนหลังตรงนี้เกือบไม่ดีครับ แอนดูโรเบอร์สัน ให้มาที่ดีอาร์ครับคืนไปที่แอนดูโรเบอร์สันครับวิ่งเติมไปแล้วครับและไหลขนาดเส้นมาตรงนี้ก็บอลหลุดออกข้างไปครับเป็นบอลทุ่มของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ และเทนะครับแก้เกมครับเปลี่ยนเอาวันวิสก้าลงมาแทนดาโลครับ ทุ่มมาที่บูโน่ตรงนี้ เอาบอลลงได้ครับ วารานยัดมาที่อีริเซน บอลมาถึงวันบิสก้าครับเล่นกับทางอีริเซนไหลมาตรงนี้ยังมาเข้าทางแอนโทนีครับมีมาคาแรดฟอร์ดเติมมาเล่นเร็วมาที่มาซิเดลยิงก็ยังไปติดบล็อกของทางคอนซ่าครับโอ้โหน่าเสียดายครับ โอ้ทางด้านมาซิยาวครับ นี่ครับแอนโทนีฝากไปที่มาคาแรดฟอร์ดก่อนที่จะไหลถวายพานให้กับทางมาซิยาวครับแต่ก็ยังไม่ผ่านบล็อกของทางด้านคอนซ่าครับ ครับเป็นลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ทางบูโน่เฟอร์นันเดสจะเล่นลูกเตะมุมตรงนี้ครับมองข้างในแล้วเปิดมาตรงนี้แรดฟอร์ดมงชงมาตรงนี้ครับก็ยังไม่ผ่านแอนดรูว์สัน บอลยังไม่ไปไหนครับบูโน่ยกมาตรงนี้ได้มงจอๆโอ้โหบอลหลุดออกนอกกรอบไปเฉยครับทางด้านมาคาแรดฟอร์ดครับโอ้ถึงกับเข่าอ่อนแล้วครับมงได้มงจ่อๆแล้วครับ เนี่ยครับแอนดรูว์สันเคลียร์บอลไม่ขาดบูโน่ยกมาตรงนี้ได้มงจ่อๆโหบอลถากเสาออกไปนิดเดียวครับ ยังมีคอนซ่าครับที่พยายามมงเบียดแย่งครับทำให้ทางด้านมาคาแรดฟอร์ดครับขึ้นไม่ถนัดนะครับ ครับคอนซ่า ให้มาที่แบลลี่ มีทางด้านโมซาร่าขอครับแต่ยังไม่ให้ครับให้มาที่โซโบสไลยัดมาดาวินนูเยสตรงนี้ยกไปสวยที่โรเบอร์สันแล้วโอ้โหมีพื้นที่แบบนี้ครับและเปิดมาดาวินไอ้มงจอโอ้โหบอล หลุดออกนอกกรอบไปเหมือนกันครับโอ้โหน่าเสียดายครับลูกนี้ ยังฝังทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้ครับ นี่ครับต้องชมตั้งแต่เจ้าตัว ตวัดให้ทางโรเบอร์สันครับก่อนที่จะวิ่งมา ที่จุดนัดพบครับ โอ้เกือบไปครับ โอนาน่าเปิดยาวมาตรงนี้ครับ เป้าอยู่ที่มาคาเลฟฟอร์ดก็ยังไม่ผ่านโรบินสันฝากมาที่ซูเปอร์สไลด์ ไหลมาที่โมซาร่าครับโมซาร่าเล่นง่ายๆกับทางดีอาร์ตก็ยังไม่ผ่านวารานแล้วไปทำฟาวล์เล่นเร็วมาที่โซเบอร์สไลด์มาที่ดาวินได้ยิงก็ยังเป็น super save ของและก็ยังเคลียร์ไว้ได้ครับโอ้โหเกือบไป แบลลี่บอลยังไม่ไปไหนครับเอนโดยังมีความแข็งแกร่งครับฝากมาที่แม็กอลิสเตอร์ไหลมาที่ดาวินตรงนี้เข้าในแล้วยิงโอ้โหเป็น super save ของอังเดโอนาน่าแล้วโอ้โห แล้วก็ผู้ตัดสินก็เป่าหมดจังหวะนี้เลยครับ เป็นทางด้านลิเวอร์พูลครับบุกมาเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้2-0ครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จครับถ้าเพื่อนชื่นชอบกันไงฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ